สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับช่องอ๊อกซี่พาตะลุย วันนี้อ๊อกซี่จะพาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะพาน้าไปทำบุญกัน เดี๋ยวเรา ขับรถไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวกันเลย ตอนนี้เรามาอยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวกันแล้วนะทุกคน เรามากินเพราะว่าเนื่องในคลิปที่แล้ว เราไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวกันแต่ก่อนแรกออกซี่มา
เรากิน KFC แทน คลิปนี้ก็เลยพามากินก๋วยเตี๋ยว บรรยากาศร้านก็อยู่ข้างทางนะทุกคน อยู่ที่คลองแค ตอนนี้ อยู่ตรงข้ามร้านทุกอย่าง 20 ตอนนี้เราสั่ง ของอ๊อกซี่สั่งเป็นเส้นเล็ก หมู ไม่ใส่ผักไม่ใส่กระเทียม เดี๋ยวรอก๋วยเตี๋ยวมา กันเลย ตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวของเรามาแล้วนะครับทุกคน ว้าว นี่
หึ
ใช่
ถ่ายไหม
นี่คือแบบ
อันถ่ายไหม
เนื้อหมูเป็นเนื้อหมูตับเป็นแบบ ชิ้นๆแบบนี้เลย ลูกชิ้นก็คือลูกชิ้นให้มา3ลูก เดี๋ยวเราจะมาชิมก่อน เรามาชิมกัน
มันบ่เห็น
เห็นก็เป็นหยัง
ต้องปรุงแล้วนี่เบิ่งคนมันเอาคนขึ้น มันบ่เห็นเส้นมันเห็นแต่น้ำ
วันนี้เรามาไม่ทันแคบหมู
วันนี้ เรามาไม่ทันแคบหมู เพราะว่าปกติเขาจะมีแคบหมูขายด้วย เสียดาย
หมูแสนอร่อย
แคบหมูแคบหมู
ได้แล้ว
ไม่พอสั่งเบิ้ลได้นะคะ
เส้นเหนียวนุ่ม
เดี๋ยวมันซานะ
ก้นหม้อนี่นี่ ก้นหม้อพอดีนัว
มาสากว่านี้บ่ได้ บ่าย 2เขาเจ้าก็ปิดแล้ว
ใส่แต่พริกก็พอ อร่อยละ
อร่อยมาก
ก๋วยเตี๋ยว
เส้นแบบ เหนียวนุ่มหมูนุ่ม ลืมถอดแมส
ถอดแมสกินยังไง
เป็นโมงมากเลย
แล้วแต่หมู่
เมื่อยอันอยู่ห้องผู้เดียวขี่รถเข้ามา ปรุงแล้วบ่แซ่บเลย
ร้านนี้เขาไม่ให้ปรุง ให้กินแบบ รสชาติแบบ ของเขาเลย มันจะได้อร่อย เขามีเครื่องปรุงให้ทุกคนไม่ต้องตกใจ
ปกติมากินจักเที่ยแล้วร้านนี้
ไม่มาสืบ เราจะถามทำไมอ๊อกซี่ไม่กินผัก
เกรงใจร้าน ผักมันแพงก็เลยไม่กิน อันนี้คือชามที่2ทุกคน ชามแรกไม่อิ่ม ชามที่3ไม่แน่
กินอิ่มแล้วก็มานอนน่ะ กินแล้วกลับบ้านได้
เคยไว้เพิ่นม่วนอาหารกันม่วนกลุ่มพออยู่
งานอิหยัง
งานแต่ง
ใช่ไหมคะ
นี่
จักหน่อยนะจ๊ะ
อิ่มหรือยังคะ
อิ่มมาก นี่นะครับทุกคนก็จะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่พ่อจะชอบมากินแล้วก็โพสต์ลงเฟซแล้วคราวนี้ก็ทุกคนก็เห็นก็อยากมากิน นี่ตรงนี้ก็จะเป็นนี่ขี่ตรงเข้ามาก็จะเจอร้านทุกอย่าง20ปุ๊บแล้วก็เลี้ยวเข้ามา ร้านก๋วยเตี๋ยวก็จะอยู่ตรงนั้นนั่นนะเห็นไหม แต่ต้องมาถ้าใครอยากกินแคบหมูนี่ก็ต้องมาให้ทัน เพราะว่าแป๊บเดียวก็หมดแล้ว เดี๋ยวเราจะไปตะลุยกันต่อที่ วัด กันต่อเลย ไปเลย ตอนนี้นะครับออกซี่ก็มาถึงวัดกันแล้ว แต่ตอนนี้ฝนเริ่มตกดินขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวออกซี่จะพาทุกคนไปให้อาหารปลากัน บรรยากาศตอนนี้ก็รู้สึก หนาวเย็นมากๆเลย เพราะว่าบรรยากาศดีฝนตกและบรรยากาศแบบเย็นสบายนะครับทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้ขี่รถมาฝนก็ตกมาตามทางตลอดเลย เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันต่อเลย ตอนนี้นะครับทุกคนออกซี่กับคุณน้าก็กำลังเหวี่ยงให้อาหารปลากันอยู่ คือเหวี่ยงแบบมันเหวี่ยงแบบสนุกมากเลยให้อาหารปลากันทุกคน
เออ ย้อนไป บาท
20 บาท
ตอนนี้อ๊อกซี่กำลังจะเดินไปซื้อปลาเพื่อปล่อยปลาอยู่ตรงตลิ่งตรงนู้นนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปดูที่ร้านปลากันเลย
ดุกเผือก เอาปลาดุกเผือกหนึ่งตัว ปลาดุกเผือก หนึ่งตัว
ปลาไหล ปลาไหล
แล้วก็เอาอันนี้สองตัว ปลาหมอ อันนี้ปลาหมอเหรอ
ตอนนี้บรรยากาศดีมาก บรรยากาศเย็นมากเลย เพราะว่าฝนตกเพิ่งเสร็จ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีเรือลำใหญ่นะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินไปปล่อยปลากันเลยนะครับ
น้ำขึ้นนะคะ
ทุกคน
น้ำสูงมาก อันนี้เรือ
เมื่อกี้เราซื้อปลามาเพิ่งจะเสร็จ เดี๋ยวเราจะไปปล่อยปลา
ตอนนี้เราก็ปล่อยปลาเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาถวายสังฆทานกันต่อนะครับทุกคน
นี่ก็จะเป็นมุมหน้าบ้านของออกซี่นะคะ